แนวคิดเรื่องคลังปัญญานั้นไม่ใช่ของใหม่ แต่ที่ใหม่ก็คือ วิธีการบริหารงานและการขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดผลลัพธ์และพลัง ตลอดจนการเปิดเวทีให้กว้าง เพื่อเพียงพอที่จะรับความคิดเห็นและข้อมูลจากหลายๆแง่มุมทั้งทางวิชาการและทางปฏิบัติ ขณะเดียวกันแนวคิดเรื่องบูรพาภิวัตน์ก็เป็นแนวคิดที่ท้าทาย ต่อกระแสวัฒนธรรมตะวันตกซึ่งครอบงำอารยธรรมของโลกมานานนับตั้งแต่คริสตศตวรรษที่สิบเจ็ด อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเป็นสิ่งที่อาจจะยากที่จะคาดคะเนแต่เจตนารมณ์ของมนุษย์บางครั้งก็มีบทบาทสำคัญที่จะกำหนดอนาคตของตนเองได้ ประชาคมอาเซียนหรือที่เรียกกันว่า เอ อี ซี กำลังจะเป็นเป้าหมายปลายทางโดยกรอบของข้อตกลงทางเศรษฐกิจภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การเดินทางไปสู่เป้าหมายนี้ไม่ใช่ว่าจะมาบังเกิดเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วหรือเมื่อทศวรรษที่แล้ว แต่บุคคลรุ่นผมทราบดีว่าเริ่มต้นมาอย่างไร และเมื่อเริ่มต้นประมาณเกือบครึ่งศตวรรษมาแล้วผู้คนในสมัยนั้นก็ยังไม่ได้ฝากความหวังอะไรมากนัก บางทีดูเหมือนจะจะมาร่วมมือกันตามกระแสนิยมโดยที่ไม่ได้มีความคาดหวังมากนัก อย่างไรก็ตามความร่วมมือระหว่างประเทศในอาเซียนซึ่งสมัยก่อนจะใช้คำว่าเอเชียอาคเนย์โดยเฉพาะทางการศึกษานั้นได้ก่อตัวเป็นโครงสร้างหรือประชาคมที่เรียกว่าองค์การซีมิโอซึ่งทุกๆกระทรวงศึกษาธิการของประเทศในภูมิภาคนี้เป็นสมาชิก และได้ดำเนินการพัฒนาทางการศึกษาร่วมกันทุกระดับจากประถมถึงอุดมศึกษา เครือข่ายทางการศึกษาของซีมิโอของประเทศต่างๆซึ่งปัจจุบันก็คืออาเซียนนั่นเองได้กลายเป็นเครือข่ายที่ถาวร และทำให้เกิดความร่วมมือทางการศึกษาวิจัยพัฒนา เราไม่เคยพูดถึงการแข่งขันเราพูดถึงแต่ความร่วมมือ และเรามีข้อตกลงร่วมกันในเรื่องการจ่ายเงินสนับสนุนตามตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจของแต่ละประเทศ จากประสบการณ์นี้ทำให้เราได้เรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกันในฐานะที่เป็นประชาคมในเอเชียอาคเนย์ และผลที่ตามมาก็คือเมื่อมีการประชุมนานาชาติซึ่งยูเนสโกจัดขึ้นพวกเราในกลุ่มอาเซียนก็ดูจะกลายเป็นอนุภาคของเอเชียนั่นคือร่วมมือกันทั้งในการลงคะแนนเสียงและในโครงการต่างๆและก็นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความเป็นประชาคมอาเซียน ท่านผู้มีเกียรติครับ การอภิปรายเรื่องอุดมศึกษาของเราในวันนี้วิทยากรเป็นผู้ทรงคุณวุฒิมีประสบการณ์กว้างขวางและยาวนานและรอบรู้ คงจะได้ชี้ประเด็นที่สำคัญที่เราไม่ควรลืมเพื่อนำไปสู่ความเป็นอาเซียนและบูรพาภิวัตน์ที่แท้จริง การแข่งขันและความร่วมมือเป็นของคู่กัน หากแข่งขันแต่เพียงอย่างเดียวอาจจะนำไปสู่ความพินาศทั้งสองฝ่าย ความร่วมมือกันทั้งทำงานร่วมกันด้วยความเห็นอกเห็นใจ น่าจะนำไปสู่ชัยชนะของทั้งสองฝ่ายที่เรียกว่าวินวิน ฉะนั้นในหลักสูตรการศึกษาของไทยจึงต้องมีองค์ประกอบของการศึกษาศิลปวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะวีรบุรุษของเขา ในประสบการณ์ของผมนั้น ไม่มีวิธีใดที่จะชนะชัยประเทศเพื่อนบ้านได้ ดีไปกว่าการสรรเสริญคุณความดีของวีรบุรุษของเขา และการเข้าใจเข้าถึงวีรบุรุษของเขาก็เท่ากับเป็นการเข้าใจเข้าถึงตัวเขานั่นเอง
ถ้าในในส่วนที่ ผม เชี่ยวชาญเนี่ยผมเป็น นักประชากรศาสตร์นะฮะ ก็ ผมจะเน้นในเรื่อง ของทรัพยากรมนุษย์นะครับทรัพยากรมนุษย์ก็เป็นเรื่องของ การศึกษาสุขภาพอนามัยแล้วก็การอบรมเพิ่มเติมนะครับ การศึกษาก็แบบที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์กฤษณพงศ์บอกว่า เป็นเป็น flow ของ labor ซึ่ง เราจะมีนักเรียนประถมหนึ่งถึงมหกเนี่ย ประมาณสิบล้านนะครับแล้วก็มีตรีโทเอกอีกประมาณ เกือบเกือบสามล้านนะครับ แล้วก็สต็อกของ labor ก็เป็นแรงงานที่อยู่อยู่ในตลาดแรงงานอีกประมาณสี่สิบกว่าล้านเนี่ยนะครับ ตอนนี้ <coughs> ในส่วน ศักยภาพของอุดมศึกษาไทยเนี่ยผมผมคิดว่า ตอนนี้เรา เราอยู่ในช่วงที่ในทางประชากรเขาเรียกว่าเป็นช่วงการปันผลทางประชากรคือ เรามีสัดส่วนประชากรที่อยู่ในวัยแรงงานเนี่ย ประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ยุโรป จะเหลือประมาณต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขาเป็นผู้สูงอายุเนี่ยเกือบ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  สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยไอไอ การปันผลทางประชากรเนี่ยเราเราเริ่มที่จะ ปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่เริ่มที่สัดส่วนของประชากรในวัยแรงงานที่มีประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเริ่มลดลง นะครับ เนื่องจากว่า ผู้สูงอายุสัดส่วนประชากรผู้สูงอายุนี่เรามีเพิ่มขึ้นนะครับสาเหตุก็เนื่องจาก เราเนี่ยมี ภาวะเจริญพันธุ์เนี่ยต่ำกว่าระดับทดแทนนะครับระดับทดแทนเนี่ยคือครอบครัวหนึ่งต้องมีลูก สองจุดหนึ่ง คนนะฮะ เพื่อที่จะทดแทนประชากรในรุ่นต่อไปนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยภาวะเจริญพันธุ์เราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าสี่ นะ ก็คือต่ำกว่าระดับทดแทนประมาณ ประมาณจุดหกคนนะฮะ สาเหตุก็เพราะว่า เราเราเริ่มเปลี่ยนจากสังคมที่มีพ่อแม่ลูกนะฮะ เริ่มเปลี่ยนเป็นสังคมที่เขาเรียกว่าเป็นสังคมดิ้ง ก็คือ double income no kid นะครับ คือคนที่แต่งก็ ไม่มีลูกนะครับแล้วก็เริ่มที่จะเปลี่ยนจากสังคมที่เป็น DINK เนี่ยเป็นสังคมที่เรียกว่าเป็น SINK นะคือเป็น single income no kid นะครับก็คือเริ่มที่จะไม่แต่งนะเพราะฉะนั้น ภาวะเจริญพันธุ์ที่เมื่อกี้บอกระดับทดแทน สองจุดหนึ่ง คนเนี่ยจุดหนึ่งเนี่ยเผื่อลูกที่เสียชีวิตเนี่ย ตอนนี้ระดับทดแทนเนี่ยต้องต้องประมาณ สองจุดสี่ ถึง สองจุดห้า นะก็คือว่า คนที่แต่งเนี่ยต้องมีลูกเผื่อคนไม่แต่งด้วยนะ ถึงจะทำให้โครงสร้างประชากรเราเนี่ยอยู่ในระดับที่เมื่อกี้บอกว่าการผันผวนประชากรเนี่ยยืดเวลาออกไปนะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าเรามองเปรียบเทียบ ทั้งโลกนะครับเปรียบเทียบใน โอ อี ซี ดี เนี่ย โอ อี ซี ดี เนี่ยเขาก็จะมีปัญหาเนื่องจากว่าเขาเนี่ยจะเป็นสังคมที่ ผู้สูงอายุเนี่ยเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ใน โอ อี ซี ดี ที่ที่อยู่ใน East Asia เนี่ยไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ย ก็เป็นเป็นสังคมที่เป็น aging นะฮะแล้วก็มี มีญี่ปุ่นเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีแรกที่มีมีมีคนตายมากกว่าคนเกิด นะครับ เกาหลีเนี่ยจะเป็นประเทศที่มีภาวะเจริญพันธุ์ต่ำที่สุดในในเอเชียนะฮะเหมือนอย่างเหมือนอย่างอิตาลีนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ กลุ่มกลุ่มพวกนี้ เริ่มที่จะ เน้น การ ศักยภาพของ อุดมศึกษาของเขาเนี่ยหรือว่าเน้นทรัพยากรมนุษย์ของเขาเนี่ยโดยเริ่มมีโครงการที่จะพยายาม ให้ประชากรในในอาเซียนนะ ถึงถึงมีมีมีการพิจารณาถึงเรื่องอาเซียนบวกสามนะฮะ ให้มีประชากรใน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  South Asia นะฮะ ไปทดแทน อุดมศึกษาเขานะครับ ในยุโรปมีโครงการที่เรียกว่า Erasmus Program นะครับ แล้วเขาก็จะให้ทุนนะฮะสาเหตุเนี่ยคือตอนเริ่มต้นเนี่ยก็คือว่ายุโรปตะวันตกเนี่ยเป็น aging population นะฮะ ยุโรปตะวันออกเนี่ยยังเป็นเอ่อเป็น labor นะฮะสัดส่วนอยู่ในวัยแรงงานเขาก็มี Erasmus อยู่ใน อี ยู นะ เพื่อให้เอ่อมี qualification framework เพื่อเพื่อจะทำให้มีการเอ่อไป เด็กที่จบในมหาลัยที่อยู่ใน West เนี่ยก็สามารถ อยู่ใน East เนี่ยก็สามารถมาเรียนอยู่ใน West ได้นะเริ่มมี qualification framework เพื่อให้เพื่อให้รับนักศึกษา